โอละนอ บัดนี้ละสาธุสาธุให้ผู้ขาบรรลุสองแกงเห็นข้อง ขอยกมือทั้งสองใส่เหนือเกตเก่าคุณพระพุทธเจ้ายกไว้เกศา คุณพระธรรมยกมาไว้เหนือหน้าผากคุณพระสงฆ์นั้นหากยกไว้หัวใจ คุณพระศรีรัตนตรัยจงมาไขปัญญาคุณบิดามารดาอุปถัมภ์ปองปลูกสาธุเด้อคุณอาจริยะนั้น มาช่วยผูกโวหาร ปฏิพันธ์คำก่อนให้มีหิงมีวอนให้มีจรมีเล็ง ยามลำ นา โอ้ย ละนอ พระคุณเหนื่อย มันยังเพชรอยู่บ่อาย <laughs> มันน่าขึ้นมาไว้เนาะให้มันเจ้าเพชรสักวันจะขึ้นมาก็ได้เด้อขึ้นมาก็ได้ แม่นว่าเด้อคำสาธุนเด้อขาขอวันท่านนอมสาธุนเด้อขาขอวันท่านนอมจอมไตรไว้กระหม่อมให้มาอยู่ล้อมตนขาจานไล่พระบัดไทยโลกนาถหน้าโถทั้งธรรมโมให้เหลื่อมงำความกังสังโฆเจ้าอรหันต์ได้มาซอยมาลิงลำขอมาคอยปองปีนปองมาซอยปองปองปลูกความคิดแนวทางผิดให้ปั้นเป๋ไข่เก๋จะได้แว่ลงสอนมาสนที่ทางปอง ทางปองเห็นของครบถ้วนมอนได้แต่เก่าล้างมือนี่ตั้งอ่างอ่านถึงคุณมือนี่ตั้งอ่างอ่านถึงคุณเป็นจังบุญใส่ย้อนได้ซอยอดนความเว้าคุณโนเจ้าบิดาพ่อแม่ให้มาซอยเกยามขาว่าไปพี่เศรษฐไทยคุณแห่งอาจารย์ขาขอวันวอนหนบใส่เนื้อเสียนไวเสียงนั้นเด้อเสียงให้ไว้ว่าเหี่ยวสมองเปี่ยวเปียวเก่ง เปี่ยวเก่งให้คนซาเป่งเป่งลือลำไฟลำทุกทุกกำจะต่อยต่ำยอมเขาจาได้เงาซึมส่งให้ลงใจอะไรยาวเสียงนั้นเด้อเสียงให้ลำเป็นสาวมาดังดีตุ่มเตือนเสยเดินและฟอนกวยย่อนอ่อนงามใน ดีเบิดแม่จากคุณถูกกรรมคือตามพอครูสอนให้มีวอนมีแววมีแววเอวพื้นเดินย่องเสียงนั้นเด้อเสียงให้ห้องไปหน้าแม่ดึกมาแหงติวแหมันจูบจิ้วจิ้วหวานจอลอยหูสับลูกคู่ลงใส่จังว่าจะมีค่ามีขัดให้ลัดเลี้ยงเสียงตนสำนวนก่อนให้มีสัมผัสสอยนวันพ่อยตองสุดโจทย์ทำและแก้เปได้ดังไม้ทุกขอบข่ายฝูงหมู่คนฟังทุกขอบข่ายฝูงหมู่คนฟังให้จักง้างหลงนางทรงยืนสื่อสาธุเด้อให้คือคำตังคุณนางอายุทรงให้ปัดหงเมินผาจาไพ่พื้นเลินเขาว่าปากเว่าให้มีผู้กุณาปากเว่าให้มีผู้กุณาไม่เมตตาสมพรแก่คนทั้งข่ายชายหญิงล้วนมวลชนหุ่มให้ขอให้แล่ลำจองมองข้าผู้เดียวเดี๋ยวดูไอ้บักสายย่นให้โอ้เอาผู้สาวเห็นได้เซอ ได้เซอวินม่วงปกสัน แน่ ห่าวแท้ถือฝนไม่บ่ ยังเผ็ดอยู่เอาเดี๋ยวผมเบาซะก่อนสัน ท่านฝ่าวล่ำ ก่อนเนิน10 นิ้วกับผมสายยนต์จิตธรรมขอน้อมนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์ผู้เพิ่นเป็นประมุขประธานฝ่ายสงฆ์ผู้เฝ้าวัดผู้เฝ้าว่าผู้ดำรงซึ่งพระศาสนาผู้เพิ่นเป็นเนื้อหน้าบุญของโลก10 นิ้วของผู้ขาพร้อมทีมงานขอน้อมนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งมวลผู้รักษาพระศาสนาทั้งปวงขออย่าได้ตำหนิติเตียนแก่ลูกแก่เต่าขออย่าได้ใส่กรรมทำโทษแก่ลูกแก่เต่าลำในวัดอย่าให้ผู้ขาเป็นกรรมลำในถ้ำอย่าให้ผู้ขาเป็นบาปขอกราบอโหสีนำพระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งมวลผู้รักษาพระศาสนาทั้งปวงต่อรองลงมาขอกราบไหว้สวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่น้องทุกท่านเอื้อยอายชายยิ่งโดยเฉพาะพี่น้องชาวบ้านบ่อบุของเฮาหรือว่าบ้านไก่ชิดติดกันมิตรหมอแคนแฟนหมอลำบ้านน้อยหอยบ้านใหญ่บ้านไก่ทัดลัดเลี่ยงข้าราชการพ่อข้าประชาชนทุกหน่วยงานวายเบิดครับ ผู้น้อยผู้ใหญ่ผู้เสผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้ววายเบิดสุคนครับ วายอยู่เทิงหันก็สมมุติว่าวายเบิดสุคนเด้อแม่เด้อ ขั้นไหนผมสายยนลงไปวายทีละคนทีละคนคือผู้แทนมันสิบ่ได้ล่ำมันสิแจ้งก่อน <laughs> ฉะนั้น <laughs> วายอยู่เทิงหันก็สมมุติว่าวายเบิดสุคนวายนี่วายเพื่อหยังบัดนี้วายเพื่อความผิดความผาดลูกหลานทีมงานเบิดสุขูสุคนคุณแม่เคยล่ำดีมาแล้วลอยห่านพันห่านล่ำขี่ไหลมาแล้วก็ลอยห่านพันห่านคือกันมามือนี้จักสีดีสีซัวขึ้นอยู่กับพี่กับน้องขึ้นอยู่กับพ่อกับแม่ผู้ให้แรงเชียร์ผู้ให้แรงใจผู้ให้การสนับสนุนแก่หมอลองหมอลำแม่นล่ำดีฝากฝากกะสร้างหากว่าพี่น้องบ้านเฮาบ่ให้แรงเชียร์บ่ให้แรงใจบ่ให้การสนับสนุนก็ดีไปบ่ได้ดังไปบ่ได้ฉะนั้นหมอลำเพิงผู้ฟังตัวแม่ ผู้ฟังย่องว่าดีจังดีผู้ฟังย่องว่ามวนจังมวนสีมวนเองดีเองนั่นเป็นไปบ่ได้ฉะนั้นลูกเต่าเราหลานจังบ่รับรองห้องโตว่าสิเต็ม100% หายดีพี่ผอมจังได้กระสร้างล่ำมวนไก่ถือว่าเป็นลูกเป็นหลานบ้านบ่อบูเฮาล่ำบ่มวนไก่ถือว่าเป็นลูกเป็นหลานของพี่น้องคือเก่าเด้อแม่เด้อฮักกันไว้ดีกว่าสั่งกันโบราณว่าฮักกันไว้ดีกว่าสั่งกันเพิ่นว่าน้ำเพิงเรือเสือเพิงป่าบิดาเพิงลูกเต่าคนเฒ่านั่นเพิงหลาน สมัยก่อนนั่นผู้เฒ่าเพิงหลาน สมัยนี้หลานเพิงผู้เฒ่ามันกลับกันกับ หัวดำเป็นผู้ออกหัวงอกเป็นผู้รับผิดชอบ แถวบ้านบ่อบูมีอยู่บ่ บ้านข่อยคือหลายแท้ <laughs> มิฉะนั้นผู้ใหญ่บ้านก็ต้องเพิงลูกบ้านจังอยู่กันเป็นเน้นต้องอาศัยพระพระก็อาศัยเน้นออกตนค้นคำล่ำมาใส่ลุงป่าคนฟังนั่นถูกเหล่าล่ำมาใส่โมเจ้าแค้นพร้อมนั่นพำกัน เหตุฉะนั้นเพิ่นจังว่าสามัคคีตัวแม่สามัคคีสามัคคนังตะปูสุขโขแปลว่าสามัคคีพ่ายสุขมันแม่งแข็งกล้านั่นซาลืออย่าได้ถือความหายอย่าได้ถือความหายเอาใจโตตีมูให้คิดดูเบื้องถอนโอ้ยหลานเว้านั่นบอนจริงผู้ฟังเอ้ย โอ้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 ยนี่นา อ้าวหักกันไว้ดีกว่าสั่งกันเนาะแม่เนาะอาบัดนี้ร่ำบวยโชคบวยชัยให้เจ้าภาพเจ้าศรัทธาเพิ่นผู้มาแจกเขาแจกของนะครับพี่น้องก็ได้รับทั่วหน้ากันก็ขอให้เพิ่นมีแต่ความสุขความเจริญธรรมาค้าขึ้นร่ำรวยร่ำรวยพี่น้องผู้มาฟังลำก็คือกันขอให้มีความสุขความเจริญนะครับขอให้ธรรมาค้าขึ้นนึกคิดอันใดขอให้สมปรารถนาทุกประการนะครับ แม่นว่าเด้อคำแม่สาธุเด้อศรัทธาพ่อแม่สาธุเด้อศรัทธาพ่อแม่ผู้มีใจกาแก่อบอ้อมมาลีทันผู้มีศรัทธาจากข้ามิจิตป่าสาธาเริ่มใสในบุญมีนั่นละมีเมตตาการุณทำท่านการชอบการชอบท่านทำถูกลำบอบ ลำบอบของพระสัมมารักษาศาสนาหีดข้องแต่เก่าเด้อแม่นเด้อบ่มีสูญเสียเป่าดอกท่านท่านไป ขอนั้นล่ะขอจะให้ใจใสเป็นบุญนั้นเลิศบอกนั่นเด้อบอกว่าได้ไปเกิดไปเกิดคักแน่เมืองแม่นอย่าไปความห่วงเห็นหรือความตันทีเด้อแม่เด้อปรารถนาเอาทีสุขานั้นตังได้นั้นแล้วได้แก่นิพพานนั่งซึ่งสุขยิ่งยอดยิ่งยอดด้วยจะเทียงสับปอดสับปอดละบอกห่วงอะไรที่จะท่านลงป่ามาน้อยอะไรกันสร้างทานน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 าท่านนั่นเด้อละวัตถุต่างๆเข้านำผู้ปามขอให้ปรารถนาเอาเด้อหมู่เจ้านิลพันเป็นเขาคือใจคิดอันปัจจัยท่านเด้อแม่นเทือนนี้เทือนนี้เทือนนี้ผลอยู่ซอยสู้สาธุนเด้อเทพดาพุนดูสาทุนเด้อเทพดาพุนดูให้ลินสองยันทิพเป็นสักขีพิญญาณทินยะระวังท่านไปแล้วสาธุนเด้อแม่ธรณีแก้วเห็นดีโดยชอบบุญนั้นนาละประกอบแก่กาลุงป้าแต่งท่านของที่ท่านหมายมอบลงไปให้ใจใส่ มอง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 ดามานีโชคแก่พระอินทร์เนมเห็นแล้วผลท่านบ่ได้ทำเขียนใส่แผ่นท่องคำจาหลึกลงซึมใบบ่มีให้เสื่อมสูญชาติหน้าพุทธอนาคตเป็นผลชาติหน้าพุทธอนาคตเป็นผลจะนำดลมาถึงแน่นอนตอนไทยลุงเอ้ยลุงเสียได้ไรเลินนอกจากผลท่านแล้วแต่มีนั่นเด้ออีหยังบางแน่บุกไว้เล่นดอยแพร่พาคำแพงเงินบาดแปงหูแวงทองคำท่านของขาวดื้อดำเครื่องกินฉันเขียวถ้าเขาเหนียวเดินจับปังนาวโยมสมเวอสาธุนเด้อขอให้เจ้าได้ผลนั้นอย่าเสีย สาธุเด้อพี่น้องผู้ท่านบาดและเบียเฟืองหนึ่งสลึงไพ มีจิตใจศรัทธานันทีมาย่อมวลมวลท่านนั้นอย่าพากันคิดประมาทให้คือฝนหยาดจากฟ้ามาพื้นเจ้าแผ่นดินลิ้นเธอน้อยก็หากคอยไหลเองถึงมากะเราเต็มคือเบาอุปมาบุญเจ้าท่านไปนิดหน่อยท่านไปเทือละหน่อยหลายครั้งนั้นตืมกัน หลายเทื่อนั้นก็หากไงเป็นผลอุปมาคือพ่นปวกเป่งแห้งหน่อยบ่มีถอยเพี้ยนเกลือกุนรังตั้งแตงเจ้าท่านเงินบาทแบงก็คือดามแม่นดังกัน เหตุฉะนั้นให้คิดนำเอาเด้ออย่าสิเผลอลืมท่านที่ทำไปแล้วท่านนี้คือเป็นบารมีแก้วถ้านั่งให้ตั้งต่อย่อเมื่อเอาเด้อพอย่อเมื่อเอาเด้อแม่ให้ใจใสเทียงมัน โอ้ยท่านนั้นอย่าเงียงหวยศรัทธาเออ โอ้ โอ้ยนี่นะ หมอนี่คือลำมวนเถอะวะ
โอ้ยไปย่องสักวันแน่
ถ่ายเพิ่นย่องเพิ่นก็บ่ย่องเนาะนางเทียงถี่รี่วันฟังเทศ <laughs> ย่องเอาเองตัวใหญ่เป็นเบาล่ะนอนาง อ่ะ หูละละว่าลำมวน บัดนี้ใส่ดนตรีเบิ่ง ใส่ดนตรีเบิ่งสิถือเข้าเจ้าบ่บัดนี้ <laughs> ซิมซิมเบิ่งบัดนี้ซิมซิมคือซอยจูนี่ล่ะคันมันแซ่บเขาก็ลุยเลยบัดนี้ ไว้โชคไว้ชัย ให้พ่อแม่พี่น้องบ้านบ่อบูเฮา ไว้โชคไว้ชัยคณะเจ้าภาพเจ้าศรัทธา ที่จ้างหมอลำให้พี่น้องฟังมือนี้จ้างหมอลำให้พ่อให้แม่เฮาฟังมือนี้จงมีแต่ความสุขคนเจริญธรรมาค้าขึ้นร่ำรวยร่ำรวยนะจ๊ะนะจ๊ะ วันนี้เจ้าภาพสดใส วันนี้เจ้าภาพสดใสดีอกดีใจใช่ย้อยได้ทำบุญไม่นอแต่ว่าเป็นพัน เป็นหมื่นข้าวน้ำสัมปลาอาหารสุราราบรื่นเงินแสนเงินหมื่นท่านบ่เคยเสียดาย ท่านหวังเอาบุญนี้ความบาบุญชั่วเลวทั้งหลายไม่เสียดายเพราะคงหวังด้วยสร้างบารมี หวังได้ไปเกิดประเสริฐพ้นได้เวจีเจ้าภาพท่านนี้จึงได้ทำบุญทำทาน สาธุให้ได้ดังใจหวัง ทานยังให้ได้ดังใจอ่าน ด้วยเดชทำบุญทำทานตั้งที่ต้องการท่านปรารถนา ใจ เอ่ย บุญเอ๋ยพระมีเงินล้านบุญเอ๋ยเราพระมีเงินล้านคนท่านพาได้เงินหมื่นบุญตื่นตื่นศรัทธาราบรื่นพาขึ้นสู่สวรรค์ กลางคืนกลางวันจะมีไว้วันต่ออันตราย สำบายขอจงยันได้เกิดที่โลกา ความขิวความโกรธที่พิรธนานายันได้มีมาเพื่อให้เป็นกังวล ความจนหายไปเบิดแล้วความจนหายไปเบิดแล้วอย่าลืมแนวอันนี้เด้ออย่าความเมตตาให้เธอเอาแม่ป้าไปหน้าแม่นอย่าลืมจะซ้ำจะตืมคนจนคนต่ำถ้าเฮามีกรรมดอกเด้อทาน ทำทานที่ได้เห็นทันตา นั่นคือพระลาครั้งเมื่อตินนบาลเพราะแรงเงินบาทก็อาจสมที่ต้องการเทพไทยบันดาลท่านพร้อมกันโม ทนา ศรัทธาหัวใจเต็มร้อยศรัทธาหัวใจเต็มร้อยท่านหน่อยก็ยังได้บุญใหญ่มือนี่แม้ศรัทธาเพิ่นได้มือนี่แม้ศรัทธาเพิ่นได้ท่านไว้ตั้งว่าแสนถ้าเอาความแม่นได้บุญหลายกลัวศรัทธาบอกกลัวเพิ่นใจกวง เจ้าภาพเจ้าศรัทธาเพิ่นใจกวงใจขวงเพิ่นเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน อยากให้พี่น้องมวนซืนโฮแซว จ้างสายยนต์ทองแปนให้พี่น้องฟังแบบมวนๆจ้างหมอลำให้พี่น้องฟังมือนี่เบิด 80,000 90,000 โดยบ่คิดเงินน้ำพีน้ำนองจักบาทขอให้เจ้าภาพร่ำรวยร่ำรวยทำมาค้าขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ จ้างหมอลำให้พี่น้องฟังมือนี่เบิด 80,000 90,000 ฮอดมืออื่นให้ไหลมาเทมาจัก 800,000 900,000 เด้อเจ้าภาพ เจ้าศรัทธาผู้จ้างหมอลำให้พี่น้องฟังนะครับ ทำทานที่ได้เห็นทันตาม นั่นคือพระ ครั้งมาตินนาบานขอแรงเงินบาทก็อาจสมที่ต้องการเทพไทยบันดาลท่านพร้อมกันโมทนา ศรัทธาหัวใจเต็มร้อยศรัทธาหัวใจเต็มร้อยท่านหน่อยก็ยังได้บุญใหญ่มือนี่แม้ศรัทธาเพิ่นใดมือนี่แม้ศรัทธาเพิ่นใดท่านไว้ตั้งว่าแสนถ้าเอาความแม่นใดบุญหลายกลัวศรัทธาบ่กลัวเพิ่นใจ กวง เจ้าภาพเจ้าศรัทธาผู้ใจกวงใจขวง เงินคำกำแก้วท่านไปแล้ว เสียไปแล้ว ขออย่าได้บกจกอย่าได้ลงให้คำพูดหนุนคืน ขอให้มีเงินแสนเข้าบ้านมีเงินล้านเข้ามือสู่วันสู่วันเด้อ ใช่ โยใช่โยใช่โย เอาขอเสียงดังๆให้เจ้าภาพหน่อย ขอบคุณครับ ทำทานที่ได้เห็นทันตามนั่นคือพระ ครั้งเมื่อตินนบานขอแรงเงินบาทก็อาจสมที่ต้องการเทพไทยบันดาลท่านพร้อมกันโมทนา ศรัทธาหัวใจเต็มร้อยศรัทธาหัวใจเต็มร้อยท่านหน่อยก็ยังได้บุญใหญ่มือนี่แม้ศรัทธาเพิ่นได้มือนี่แม้ศรัทธาเพิ่นได้ท่านไว้ตั้งว่าแสนถ้าเบาความแม่นได้บุญหลายกลัว ศรัทธาบอกกลัวเพิ่นใจ กวง เพิ่นใจกว้างใจขวาง ซื้อของมาแจกพี่น้อง ตั้งว่า3 คันรถ10 ล้อ ปีหน้าเอามันหาขั้น10 ล้อไปเลย ร่ำรวยร่ำรวยมีเงินแสนเข้าบ้านมีเงินล้านเข้ามือทุกวันทุกวันเด้อ ขอบคุณครับคนสวย เอาฟังอีกหนึ่งผลงานก่อน เมื่อคืนนี่คอยฝันได้ไหม คอยฝันเห็นผู้สินกระโปรงแดงๆนี่ละ เจ้าจะหู้บ่ว่าคอยฝันแนวใด <laughs> เดี๋ยวสิแปลความฝันสู่ฟัง โอ้ได้เงินบ่อ้ายโอ้ ขอบคุณเลยขอบคุณเด้อคนสวย ขอให้ร่ำให้รวยทำมาค้าขึ้นนะจ๊ะ